พลเอกอกนิษฐ์ หมื่นสวัสดิ์ อดีตหัวหน้าศูนย์ประสานงานชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน นายทหารผู้มีบทบาทแก้ปัญหาโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาหรือจคม.ภัยความมั่นคงของมาเลเซียจนประสบความสำเร็จ แสดงความเห็นต่อเอกสารอธิบายข้อเรียกร้องของกระบวนการแนวร่วมปฏิวัติแห่งชาติมาลายูปัตตานีหรือ BRN ที่ต้องการเขตปกครองพิเศษแลกกับการหยุดก่อเหตุรุนแรงในปี 57 ว่าไม่รู้สึกแปลกใจ เพราะคำตอบสุดท้ายของการพูดคุยสันติภาพที่มีมาเลเซียเป็นผู้อำนวยความสะดวกคือเขตปกครองพิเศษ แต่กังวลถึงคำศัพท์ภาษาอังกฤษหลายคำในเอกสาร BRN ที่จะมีข้อผูกพันระหว่างประเทศ เช่นคำว่า self-determination สิทธิกำหนดการปกครองตัวเอง อาจเป็นช่องทางสู่การลงประชามติแบ่งแยกดินแดนได้
ศัพท์ภาษาอังกฤษ หลายคำ ถ้าเรายอมรับไป มันไปเข้า อยู่ในกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งจะเป็นช่องให้องค์กร ระดับสากลอ้างความชอบธรรม เข้ามาแทรกแซงตรงนี้ได้นั้นผมถึงบอกว่าพิจารณาให้ดีนะการใช้ ภาษาเนี่ย ต้องให้นักกฎหมาย ระหว่างประเทศดูด้วย มันจะเป็นข้อเดี๋ยวมันจะกลายเป็นข้อผูกพันระหว่างประเทศไป
อดีตนายทหารผู้เชี่ยวชาญชายแดนไทยมาเลเซียตั้งข้อสังเกตธรรมนูญของขบวนการในภาคใต้ทุกขบวนการเป้าหมายสูงสุดคือการแบ่งแยกดินแดนปัจจุบันก็ยังเป็นเช่นนั้นอีกทั้งหากเป็นเขตปกครองพิเศษจะมั่นใจได้อย่างไรว่าพื้นที่จะสงบจริงเพราะกลุ่มขบวนการมีหลายกลุ่มคุมกันไม่ได้ในอดีตพวกเขาเคยตั้งกลุ่มเบอร์สตูเพื่อสร้างเอกภาพแต่ก็ล้มเหลว
จะมีหลักประกันอะไรว่า จะเกิดความสงบสุขในพื้นที่ ทำไมผมบอกว่า มีหลักประกันอะไรว่าจะเกิดความสงบสุขในพื้นที่ เพราะพวกขบวนการมีมากมายหลายขบวนการหลายกลุ่มมาก BRN เองก็แบ่งเป็น3พวกพูโลก็แบ่งเป็น3พวก แล้วมีขบวนการอะไรอีกเยอะแยะ เขาคุมกันได้ไหม ทำไมถึงเขาถึงพยายามตั้งเบอร์ซาตูขึ้นมาเพื่อรวบรวมเป็นเอกภาพสรุปเบอร์ซาตูก็ต้องล้ม สร้างเอกภาพในกลุ่มพวกเขาไม่ได้ แม้กระทั่งปัจจุบันนี้เขาพยายามจะรวมคนเข้ามาสู่เวทีการพูดคุย ก็หลายกลุ่มก็ยังปฏิเสธอยู่ นั่นที่บอกว่า นี่มันเป็นผมเรียกว่าเป็นลักษณะประจำ ตัวของขบวนการพวกนี้ขบวนการพวกนี้เขามีลักษณะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้มานานเป็น10 ปีแล้ว นะครับถึงบอกว่ามีหลักประกันอะไรว่าจะเป็นเขต ปกครองพิเศษกระจายอำนาจแบบพิเศษบริหารจัดการแบบพิเศษแล้วแต่ชื่อจะเรียก มีหลักประกันอะไรว่าเหตุการณ์จะสงบ เชื่อได้แค่ไหน
พลเอกอกนิษฐ์สรุปทิ้งท้ายว่า ไม่ว่าการปกครองใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้จะออกมารูปแบบใด เขตปกครองพิเศษ หรือการลงประชามติแยกประเทศ ผู้ที่จะได้รับประโยชน์มากที่สุดคือมาเลเซีย ด้านตะวันตกมีเขตปกครองพิเศษอาเจกของอินโดนีเซีย ด้านตะวันออกมินดาเดาของฟิลิปปินส์จะเป็นเขตปกครองพิเศษในอีก 2 ปี และหากด้านเหนือคือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยเป็นเขตปกครองพิเศษ มาเลเซียจะมีดินแดนกันชนถึง 3 ด้าน เป็นยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ เขาจึงอยากให้รัฐบาลเรียกร้องความจริงใจจากมาเลเซีย เพราะบรรดาแกนนำของ BRN ล้วนแต่พักพิงอยู่ในมาเลเซียทั้งนั้น สันติวิธีพรหมบุตรสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน